ผ่อนคลาย สบายสบาย ส่งความรู้สึกไปนะคะ หน้าแข้งทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย สบายสบาย ส่งความรู้สึกไปค่ะ ต้นขาทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ส่งความรู้สึกไป ที่ปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย ข้อศอกทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย หัวไหล่ทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย สบายสบาย หายใจเข้า หายใจออก วางทุกเรื่องราวไว้ รู้สึกเหมือนนอนอยู่บนปุยเมฆนะคะ ผ่อนคลายสบายสบาย หายใจเข้า หายใจออก ท้องนะคะ ทั่วช่องท้องผ่อนคลาย สะโพกผ่อนคลาย หน้าอกผ่อนคลาย ลำคอผ่อนคลาย ผ่อนคลายไปทั่วทั้งใบหน้า ผ่อนคลายไปทั่วทั้งศีรษะ ผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายสบายสบาย สูดลมหายใจเข้าลึกๆจนท้องพองสุดๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ จนท้องแฟบสุดๆ หายใจเข้า หายใจออก อีก3คู่สุดท้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมกับลืมตาค่ะ ตะแคงตัวมาทางด้านขวาค่ะ ใช้มือซ้ายดันตัวลุกขึ้นค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ?